ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนและผู้สนใจในการ ร่วมบุญร่วมกุศลณวัดโนนทองและก็วัดทั่วๆไปนะครับ วันนี้ครับผมมหาจำลองนุ่นงหรือลุงลองไร่ ส.ยางสูงวันนี้ขอเชิญชมนะครับ มาดู งานกฐินงานบุญที่วัดโนนทอง โดยเฉพาะโรงทานของ วันนี้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับดูครับพี่น้องประชาชน มากมายเลยทีเดียวต่อแถวเป็นระเบียบนะครับ เพื่อมารองรับ โรงทานเนาะโรงทานโรงครัวที่พี่ๆน้องๆพ่อแม่ๆนะครับ โดยเฉพาะตลาดนัดชุมชนวัดโนนทองครับได้มาร่วมกันออกร้านโรงทานกันนี่ครับนี่คือต้นกฐินนะครับที่ไปแห่มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้นี่กำลังทอดอะไรอยู่นะครับ
ปอเปี๊ยะค่ะ
อ๋อปอเปี๊ยะนะครับขึ้นชื่อเนาะปอเปี๊ยะอร่อยมากเลยนะครับ อันนี้ก็ คนไฟนะครับนี่นะครับดูวิธีการทอดนะครับ อย่างถูกอลักไมมากเลยนะครับ ดูพี่น้องประชาชนนะครับ ตอนนี้ ก็มีพาลูกๆหลานมาด้วยเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ ดูนะครับเป็นน่า ปลื้มใจนะครับ งานบุญงานกฐินเทศกาลของ พุทธศาสนาของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหญิงชายเด็กเล็กเด็ก โตนะครับ เด็กน้อยครับ มีลูกๆหลานๆด้วยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มาร่วมงานบุญกันนะครับ สนุกสามัคคีกันครับ งานบุญนะครับของเทศกาลนะครับกฐินสามัคคีณวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ณ วัดโนนทองหรือ ชุมชนตลาดนัดวัดโนนทองของเรานี่ครับแปลสภาพจากตลาดนัดนะครับ มาเป็นลาน โรงธรรมนะครับ มาเป็นโรงธรรมนี่ก็รถเนาะมากมายแน่นขนาดเลยนะครับณวัดโนนทองของเรานะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็พาลูกพาเด็กนะครับ หญิงชายนะครับ พาลูกหลานมาทำบุญกันนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพาลูกหลงหลานนะครับ มาร่วมทำบุญมาเข้าวัดกันนะครับ นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งเนาะโรงทานนะส้มตำนะครับ นี่กำลังตำอะไรอยู่ครับ
ส้มตำค่ะ
ส้มตำนะหอมเลยนะหอมกินปลาร้ามีทั้งไก่ตำปูตำไทยลองชิมนะครับ ลองชิม เยี่ยมเลยอร่อยมากเลยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ครับดูนะครับ นี่คือโรงทานของวัดโนนทองครับ มากมายเลยสุดลูกหูลูกตานี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง ประชาชนนะครับ ที่มาร่วมกันศรัทธามาร่วมกันออกร้านลง ครัวลงทานกันนะครับ ที่วัดโนนทองให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่เดินทางมาจากทั่วกรุงเทพมาต่างจังหวัดมาชลบุรีมาจากปากช่อง มาจากภาคอีสานทั่วสารทิศนะครับ วันนี้ก็มาทำบุญกันครับ เม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับถวายพระคุณเจ้าถวายวัดแล้วท่านก็จะเอาไปแปรสภาพเป็นอิฐหินดินทรายบูรณะวัดวาอารามต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นำอะไรมาออกโรงทานนะครับ
วันนี้วุ้นค่ะ
อ๋อวุ้นสวยจังเลย อันนี้วุ้นนี่มันเป็นดอกไม้ทานได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
เหรอโอ้โหผมรู้ว่าเอาไปประดับมันเนี่ยมันสวยงามมากไม่น่าไม่กล้ากินเลย
สวยเหมือนคนทำเลย
อ๋อใช่ อันนี้ต้องยอมรับครับ มาจากที่ไหนครับผม
อยู่นนทองค่ะ
อ๋ออยู่นนทองบ้านเรานี่เนาะครับขอบคุณมากนี่ครับเยาวชนที่แสนดีนะครับที่น่ารักครับ วันนี้ก็มีจิตใจที่ใสสะอาดเนาะนำวุ้นหลากสีนะครับ สวยงามมากไม่รู้จะทานลงหรือเปล่าครับมันสวยมาก <laughs> เอาไปโชว์ทานได้เนาะครับขอบคุณมากครับ นี่ก็ตำส้มของแม่บ้านนะครับ นี่มาออกร้านกัน โดยเฉพาะท่านนี้นะครับ นี่พี่สาวครับสวัสดีครับ วันนี้เอาอะไรมาออกโรงทานเอ่ย
ผัดหมี่ส้มตำครีมค่ะ
อ๋อครับผม นี่ เห็นแล้วน่าจะอร่อยมากครับอ๋อนี่ก็ประจำนะครับที่อุดหนุนสินค้าของลุงลองผลไม้สดครับวันนี้ก็มาร่วมบุญกฐินกันนะครับ ครับขอบคุณครับฉะนั้นแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมบุญกฐินวัดโนนทองของเรานะครับ เป็นอย่างสูงครับ ก็ขอบุญกุศลจงบันดาลให้ทุกๆท่านนะครับ จงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมมาตรปรารถนา ด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิทานชนะสมบัติทุกประการด้วยเถิดสาธุครับ จบด้วยอันนี้โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ไก่ค่ะ